นะครับก็ลงสู่สนามอย่างสมเกียรตินะครับทีมคู่แรก
ใจเย็นๆเด้อเดี๋ยวถ่ายให้ครบทุกคนก่อน
นะครับระหว่างทีม
ใจเย็นๆเด้อ
อบต. ไพรบึงกับทีม ปกครองตำบลไพรบึงนะครับ
ใจเย็นนะครับ
นี่ก็ช่องเจ็ดโอ้ไม่ใช่ช่องสงามครับหมายเลขห้าสิบสี่ มาแทน ขอเสียงตบมือดังสองทีมนะครับ ก็เชิญนะครับที่อยู่ ตามร่มไม้ชายคาครับข้างๆอัศจรรย์ก็ดีครับอยู่ นะครับมาให้กำลังใจครับ คู่แรกนะครับช่วงภาคบ่าย ก็จะถ่ายรูปให้พี่น้องส่งไลน์นะครับไปต่างแดน นะครับท้องที่ท้องถิ่นนะครับให้พี่น้องเราได้ชมนะครับคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอานะครับช่วงภาคบ่ายก็ จะมีการแข่งขันกีฬา นะครับณสนามกลางที่ว่าการอำเภอไพรบึงนะครับขอบคุณนะครับท่านนายอำเภอ ท่านฉลาดทิพย์ชมนะครับให้ความอนุเคราะห์นะครับสนามกลางการแข่งขันกีฬา นะครับก็จะกว่าจะเสร็จก็สามเดือนนะครับพอดีนะครับเกี่ยวข้าวตากข้าวต่อ <laughs> นะครับทุกทีม นะครับ
สวัสดีครับ
เอ่อคำนี่ป้ายเอาป้ายไปด้วยอุ๊เอาป้ายไปด้วย
อ่าถ้าพร้อมก็เชิญเลยนะครับวอร์มยืดเหยียด
เสือกมัดก็ทลายยั่ววะ ยี่สิบแปดสามสิบ แต่ยี่สิบเก้ามาแล้วเข้าขากันเดิม ได้จะตรงกรอบ ได้ตั้งเตะลูกกีฬาจากเขตประตูครับปกครองตำบลไพรบึง ตัดมาให้ เนตรไปเนตรไปไงคือบงให้เวเอาอีกครั้งหนึ่งโอ้ วืดไป เปิดเลี้ยงเองไปเองตัดมาทางในเพื่อครั้งในผ่านไหมโอ้ ออกข้างไป เปลี่ยนตัวได้ตลอดนะครับ นักกีฬาประเภท อาวุโส อายุผสมนะครับหกสิบปีขึ้น ไม่ผ่าน เปิดไปก็ไม่ผ่านแดนหลังของอบต.ไพรบึง ถึงหลังให้เพื่อนหมายเลขสิบเอ็ดผ่านไหมลูกนี้ผ่านไหมลูกนี้โอ้โห อ้าวได้ฟาวครับ อ้าวเปิดมา ไปเองอีกครั้งหนึ่งผ่านไหมลูก ได้ลูกฟาวลูกตีครับในแดนของอบตเข้าหน้าต่างครับ ไม่ตรงประตู ได้ตั้งเตะลูกที่เปล่าจากเขตประตูของทีมอบตไพรบึง หมายเลขสิบเอ็ด ตองเอียว เปลี่ยนตัวได้ตลอดครับเดือยแล้วก็เปลี่ยนตัวได้ตลอด เอาเข้าแล้วบอ โอ้สกอร์ครับดึงดึงครับสนามสอง เปิดมาครั้งหนึ่งต่อสวัสดีครับหมายเลขสามสิบ
โอ้
ไม่ผ่านประทีปนี่ตัวใหญ่ตัวสูงตัวหนาครับ แดนหลังของสโมสรสวายสนวน ทุ่มมาอบตไพรบึง เปิดมาครั้งหนึ่งไม่ผ่านประทีปตัดบอลลูกยังไม่ออก เปิดครั้งหนึ่งไปเลยว่าไงผ่านไหมสมศรีอีกครั้งหนึ่งไปเองผ่านไหม ก็จะให้เพื่อนแม่ขากระจาย แม่นิดเดียว สับขาเปิดอีกครั้งหนึ่งไปให้ รีบได้ไงกลับอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งไปเลยโอ้ โอ้ โอ้ นี่แหละครับนักกีฬาตั้งใจมาจากบ้านนะครับ <laughs> โอ้ ข้ามคานไปครับนิดเดียว แต่ใครก็ได้ไข่แตก ได้ตั้งเตะลูกที่เปล่าจากเขตประตูของทีมอบตไพรบึง สกอร์ก็สามศูนย์ เปิดโดกมาให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่ง ลูกกระ ไปนิ้วมือของผู้รักษาประตูครับ ได้เตะมุม เตะคอนเนอร์ เปิดมาอีกครั้งหนึ่งไม่ผ่านวันเท้า ไม่ ไม่ผ่าน อบตไพรบึง กองบอล ส่งไม่ส่ง ตัดมากลางให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งหมายเลขสามสิบ สามสิบเปิดไปนี่หลุดถึงผู้รักษาประตูคว้าได้ เปิดมาทางด้านซ้าย ลูกยังไม่ออก อืมนิดเดียวครับเรียกว่าผู้ท่านผู้ชมไม่เห็น อบต.ไพรบึงได้ลูกท่านหนึ่งไม่เองอุ๊ไปเองแม่ตัวใหญ่ ตัดลูกนี้ด้วยเลยครับ สนามสองได้เตลูกฮันเนอร์ อยู่ทางด้านมุมธง ขวามือกันบัด เปิดมาหลุดมาลูกนี้ผ่านไหมผ่านครั้งหนึ่งไปยังไงส่งไปไปเปลี่ยนอีกครั้งไปไปโอ้โห แม่ หัวหน้าตายูนี่ super save ครับ สกอร์หนึ่งหนึ่ง ไม่ล้ำหน้าครับ ครับ ครับก็นั่นละสามจุดห้า สามคูณห้าเออก็นั่นละ
โอ้ยไอ้ซ้ำ
ครับผมครับผมครับครับครับถูกต้องถูกต้อง เออมา สามคูณห้านี่แหละ เอาเบอร์เออไอเอา ไอถ่ายที่ไหนนี่ ถูกทางเออก็บอกเขากับเขาก็รู้แหละ ครับผมครับผม นั่นละนั่นละนั่นละเออแบบนั้นละ